สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ignite Your Life สู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต วันนี้เราจะมาค้นหา Passion และสร้างเป้าหมาย ในการออกแบบชีวิตในแบบคุณ 1. ระบุจุดแข็งและความสนใจของคุณ ลองถามตัวเองครับว่า อะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดี สิ่งที่คุณหลงใหล และสิ่งที่คุณสนใจเป็นพิเศษ การรู้จักตัวเองจะช่วยให้คุณค้นพบ Passion หรือความชอบที่แท้จริง ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการออกแบบชีวิตในแบบที่คุณต้องการครับ 2. ตั้งเป้าหมายทั้งระยะสั้นและระยะยาว เมื่อรู้ Passion แล้วก็ถึงเวลาตั้งเป้าหมายครับ ลองตั้งเป้าหมายทั้งระยะสั้นที่ทำได้จริงในเร็ววัน และเป้าหมายระยะยาวที่ท้าทาย การมีเป้าหมายที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณมีทิศทางและแรงผลักดันในการก้าวไปข้างหน้าครับ 3. สร้างวิสัยทัศน์สำหรับชีวิตในอุดมคติ ลองจินตนาการถึงชีวิตในแบบที่คุณอยากให้เป็นครับ คุณอยากทำอะไร อยู่ที่ไหน เป็นคนแบบไหน การสร้างภาพในหัวนี้จะช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจ และเห็นภาพชัดเจนว่าต้องทำอะไรเพื่อไปถึงจุดนั้นครับ 4. ดำเนินการตามขั้นตอนเล็กๆ น้อยๆ ทุกวัน ไม่ต้องรอให้พร้อม 100%ครับ เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ในแต่ละวัน การก้าวไปทีละนิดอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆ ครับ สำหรับวันนี้หวังว่าเรื่องราวที่แบ่งปันไป จะช่วยจุดประกาย และส่งพลังให้คุณก้าวสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ จากช่อง Ignite Your Life สู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขมากๆ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า ขอบคุณครับ